ห้าหก เจ็ดแปดแปด แปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสอง สอง เหมือนรูปูอ่ะ ใคร กลับจับไก่ได้ไหมอ่ะ ขอดูไข่ไก่หน่อย ว่ามีกี่อันได้ไหม จะเอาเอาจับออกมาให้หน่อย พ่อไก่มันเห็นแล้วเหรอ แล้วพ่อไก่ก็ไป มีขี้เต็มเลยอ่ะ
ออกมาแล้วไม่เข้าลูกไม่เข้า
ขอเอาไข่ไก่ ขอเอาไข่ไก่ว่าบอสจะนับดูว่ามีไก่ กับไข่ไก่เท่าไหร่ได้ไหม
เอานับดูแต่ตรงนู้นนะมีกี่ใบ ไม่อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกลูก
เอามา เยี่ยม ขอนับดู ให้มีกี่เม็ด หนึ่งเม็ด ไก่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  ไก่ ไก่